เช้านี้พาเด็กๆมาทำบุญกฐินกันค่ะ ที่วัดใกล้ๆบ้าน
สวัสดีตอนเช้า
มาเก็บภาพกันก่อนลูกมาเก็บภาพกันก่อน
มาวิ่งเล่น
อ่าเอามาเก็บภาพครอบครัวกัน
น่าสนุกสุดใจ สองคนกระโดดตุ้มบนทำโพเลียนใหญ่ หัวเราะดังไปทั้งบ้านเลย แฟชั่นกับเฟอรี่เฮ้เฮ้เฮ้เด็กเด็กร้องตามลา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 ปรบมือตบแปะจังหวะฮาเฮสนุกทั้งวันไม่เหนื่อยเลย
บริวัง
ก็ออกล็อกไม้สูงว้าวจะรู้ไหมนะหยิบตุ๊กตามานั่งมาหัวเราะกันฮิฮิฮิวาดรุ่งสีสวยยิ้มกว้างสดใส สองคนร้องเล่นเฮฮาทั้งวัน แฟชั่นกับเฟอรี่เฮ้เฮ้เฮ้เด็กเด็กร้องตามมาลาลาลาปรบมือตบแปะจังหวะฮา
กาเรนะ
อิมินา สกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามิ
สังฆังอภิปูชยามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
ครับเราได้บูชาพระ
อ่ะถวาย ถวายให้พระแต่บนผ้า
เนี่ยดูดูไปท่านถวายได้บุญเห็นไหมเออดูไปท่านถวายได้บุญอ่าพระอายกอ่ะอ๋ออ่า
นะครับ ประเคนเลยครับใครใครเป็นเจ้าของผ้าประเคนเลยครับ
สองมือสองมือสองมือ
อ่าสาธุ เออแค่นั้นเองจ้า
ทุกวันอยู่บ้านของเรา